สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ วันนี้พาน้องเลิศลักษณ์มาออกกำลังกายนะคะ ไม่ได้ออกนานแล้วค่ะ ดูกันเลยค่ะ
นี่ครับ เดินเล่นก็มาเจอพ่อหมูดาวขี่พี่เดือนนะครับ พาพี่เดือนเดินออกกำลังกายเหมือนกันครับ วันนี้อุ้มบุญหายครับ วันนี้ไม่เห็นอุ้มบุญเลย เลิศลักษณ์มาเลาะสาว แต่ผู้สาวหาย นี่นะครับ ว่าจะมาเล่นกับน้องอุ้มบุญ แต่น้องอุ้มบุญไม่อยู่ ก็นี่ก็เจ๊ไพบูลย์นะครับ นี่ เจ๊ไพบูลย์ นี่ก็อากาศแจ่มใสครับ แต่กลางวันก็ร้อนๆ เจอพ่ออุ้มบุญแล้วครับ พ่ออุ้มบุญนั่งอยู่นู่นครับ ที่ไหนได้อุ้มบุญมาเล่นกับพี่พลอยทอง มาเล่นกับน้องพลอยทอง นี่ก็มาเจอพี่บุญคองด้วยครับ เจอพี่บุญคอง แล้วก็แม่ขนุน นี่ครับเจอแล้วครับ สาวบุญ เดินหาตั้งนานที่ไหนได้ไม่แอบอยู่นี่เองครับ
ตาอุ้มเขาเล่นน้ำแบบไหน แล้วก็ซีหรอ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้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 เอื้อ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  ไป ไปแล้วไป เอา
พี่บุญคองครับ นี่พี่บุญคอง ส่วนตัวนู้นก็เป็นแม่ขนุน อยู่ใกล้ๆกับบ้านของพายและลักนะครับ
หาเสียงปัง หาเสียงปังเลย ไปแล้วต้นไม้แล้ววันนี้
โอ้โห กลมเหมือนลูกฟุตบอลเลยนะอุ้มบุญ
เราต้องมาหานี่นั่นละ
เลิศลักคันนะครับ อยู่ต้นไม้
ไปปอกปูไปได้ หาแกะป้องกัน นั่นที่ปีใหม่ใช่ไหมนั่น
ผู้บ่าวผู้สาว อุ้มบุญ จะเท่าเลิศลักษณ์แล้วครับ นี่ครับดื้อเกิน ดื้อมากเลย จะไปหาแต่พี่บุญคองครับ เพราะว่าแต่ความพี่บุญคองไม่อยู่ครับ
จะต้องกินยังคักกันดีกว่ากิน อยากกินอยากกินนั่น
ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับ ช่องพายเลิศลักษณ์ครับผม
เล่นดินอีกแล้วเล่นดินแล้ว แล้วแกมปัง แล้วแกมปังเลย แล้วแกมปังเลย
พี่บนคลองกับแม่ขนุนครับ นี่ก็เล่นดินครับเลิศลักษณ์เล่นดิน น้องบุญเดินกลับไปกลับมาครับ นี่ครับ เลิศลักษณ์ทำอะไรนั่น
แอะแอะแอะ อ๋อจะไม่ตะบักขาตัวเอง
เลิศลักษณ์ทำอะไรนั่น
จะไม่ตะบักขาตัวเอง
<laughs>
เดี๋ยวรักเอ้ย
มีดื้อสิครับ
นี่แม่นี่แม่ให้ดู
นี่ที่ตรงนี้เป็นที่ของแม่ขนุนนะครับ โอ้โห เล่นดิน ก็ฝุ่นเยอะเลยนะเลิศลักษณ์
เดี๋ยวรักดิ นะนะนะ
กระจุบ
นะอู้อุ้มบุญอู้กอดคอเลยเอา
โอ้ ดูบุญทำอะไรพี่เลิศลักษณ์
กอดคอเลย
โอ้โห โอ้โห
เอาถูไปอีกเอา
<laughs>
เอาถูไปอีกเอาแบบนี้
ดูครับ
เอาเก็บปัง
อะปะ
ถอย อยากเป็นพี่เขามานี่
นี่นะคะ โอ้โห อุมุนทำอะไรนั่น อุมุนทำอะไร อุมุนทำอะไร สวัสดีแล้วจ้าแล้วจ้า จ้าแล้วกินกล้วยเด้อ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  เดี๋ยวกินกล้วยเด้อ อุ้มบุญ อุ้มบุญไม่ฟังเลยนะคะนี่ กินกล้วยเด้อกินกล้วยเด้ออาจารย์แล้วจ้า ไม่ฟังเลยนะคะนี่ ดูเรามาดูเจ้า เลือดรักกันค่ะ โอ้โหอย่ากินใบไผ่อย่ากินใบไผ่นะคะนี่ เดี๋ยวเราต้องรอควรอ้นมา เอามาให้กินนะคะ ควรอ้นก็เอาใบไผ่มาให้กินแล้วนะคะนี่ ครับแล้วครับง่ายๆกันครับครับกันครับ เอาอุ้มบุญจ่ากันจ่าแล้วจ้าเอ๊
มากินกันน้องเดี๋ยวนี้มา
อ่ะกินกัน อ่ะกินเอาเลย
อร่อยไหม
ไม่ต้องถามผมกินอย่างเดียว <laughs> เออเอาอย่างกันกินอีกเอา เอาอุ้มบุญมากินคนเดียวทำไมนั่นไม่ให้พี่เลิศลักกินด้วยเลย
เดียวเลยครับ
อุ้มบุญกินคนเดียวเลย สาวแก้มป่องนะคะนี่ สาวแก้มป่องกินคนเดียวนะคะมาอ่านกินคนเดียวค่ะ ใช่ไหมเลิศลัก ดูนะคะแก้มของเขา ไปดูแก้มของอุ้มบุญกันนะคะ โอ้โห โอ้โหวันนะวันนะเอ้ยอย่าเอ้ยอย่า
ว้าว ว้าว
นี่นะ เอาแล้วรักไปแย่งของน้องกินอีกแล้วเอาแย่งกันเอา
เอ๊ะแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยฮะ มันอยู่เฉยๆแล้วจะเป็นยังไงฮะ
เอากินด้วยกันนะคะ อย่าแย่งกัน รู้สึกว่าอุ้มบุญได้ยื้อเอานะคะนี่ <laughs> อุ้มบุญเอาไปกินหมดแล้ว <laughs> อุ้มบุญเอาไปกินหมดแล้วแล้วลักเอ้ย เอาเหลือ อุ้มบุญมากินคนเดียวเลยนะคะนี่ ดึงจากพี่เลิศลักษณ์มาเลยค่ะนี่ เลิศลักษณ์ก็ให้น้องนะคะ อร่อยไหมเช้าแก้มปอง ดูแก้มนะคะ ดูแก้มเขา
ไปช้างน้องนุ่งขี่มา
แก้มเขา ตะปุตะปิมากเลยค่ะ ก็อย่าลืมฝากติดตามกันเยอะๆเลยนะคะ
อาเซเว่นขี่วะน้อง
ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ1แชร์1 subscribe ก็เป็น1กำลังใจของครอบครัวพลาย เลิศลักษณ์นะคะขอขอบคุณค่ะ